ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งได้มาติดตาม ตัวเลขแนวทางกับ คุณลุงโปหรือว่าตาโปเนาะ
ค่ะ
ค่ะเพิ่นว่าเพิ่นฝันเนาะค่ะฝันว่า ผีปูกับผีปูตามาบอกเลขเป็นโตค่ะ ค่ะเพิ่นสิบอกตัวใดเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของลุงโปพร้อมๆกันค่ะกราบสวัสดีค่ะ คุณลุงโปค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะลุงโปค่ะ
อ่าสวัสดีสวัสดี เอฟซี ทุกคน
ค่ะ
ค่ะ ค่ะมื้อนี้ได้มาติดตามตัวเลขแนวทางกับลุงปอค่ะ ลุงปอนี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นสิฝันจังใดก็ฟังไปนำกันค่ะ กับความฝันของลุงปอค่ะ ฝันจังใดค่ะ คุณลุง
ฝันว่าพ่อใหญ่ปูน่ะเพิ่นมา
ค่ะ
ค่ะ
มามาสองคน
ค่ะ
มาสองคนก็มาถาม เด่นอยู่นี่ล่ะ มาบักเสียงน้อย
ค่ะ
กูจักสิเอิ้นจังไดดอกเว้ยว่าจักเสียงจักทิศเพิ่นว่า
อืม อืมค่ะ
ค่ะ
<laughs>
บ่จักเสียงจักทิศ
เออ
อันความหมายเพิ่นถามแนวนี้ เพิ่นคือสิฮู้ล่ะเนาะ
ฮู้นะว่าบวชอัน
เป็นเณรก็ได้บวช
เออ เป็นเณรก็ได้บวช
อืม ค่ะ
เป็นพระก็ได้บวช
เทิงนี่เทิงพระเพิ่นก็เอิ้นเทิงเสี้ยน
ซึ่งพระ
เออ
เสียงเทิงทิศแหล้วเนาะ
เราก็เอิ้นแต่เสียงแต่เสียงอันติ
อืมค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็มาเด่นอยู่นี่ล่ะคราวหนึ่ง
ค่ะ
เพิ่นมาจักคน
มาสองคน
เพิ่นมาสองคน
ผีปู่ที่บอกเลขถูกแม่นบ่
เออ
ที่ผู้หนึ่งมาบอกเขาผู้หนึ่งบอกบ่เข้าเนาะ
เออ
อืม
เพิ่นมาแย่งกันบอกตะกี้ล่ะ
อืม
ค่ะ
เพิ่นมานำกัน
แย่งกันบอกเลข
แต่ว่า งวดที่แล้วที่ออกผ่านไปนั่นเพิ่นมาผู้เดียว
อืม เที่ยวนี้มานำกัน
เที่ยวนี้มานำกันคือสิโชคสิหมานเนาะ
ค่ะ
ค่ะเพิ่นมานำกัน
สิบ่โศกบ่หมานบ่เลขงามอยู่
ค่ะ
ค่ะ เพิ่นมาว่าจั่งใด
พ่อใหญ่ปู่นั่นแล้วก็บอกว่าเสือเด้อเสียงแล้วว่ะ
ค่ะ
อืม
สามห้าหนึ่งกับเก้าเจ็ดว่าล่ะ
สามหาหนึ่งเก้าเจ็ด
อืม
เออ บานผู้หนึ่งนี่นั่นเก้าศูนย์สี่
อืม เพิ่นมาสองคน
มาสองคน
ผู้หนึ่งว่าเก้าศูนย์สี่
เออ
ค่ะ
อืม
ผู้หนึ่งเก้าศูนย์สี่ผู้หนึ่งสามห้าหนึ่ง
ค่ะ
กับ
อืม
สองตัวเก้าเจ็ด
สองตัวเก้าเจ็ด
อืม
เออให้ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่ง
ค่ะ เอาไปตัดเล่นเนาะค่ะ
ค่ะ
เอาไปตัดเด่นลองเบิ่ง
เนาะ ค่ะ
เลขสองหางสามหาง
ค่ะสาม
ค่ะ
ตัดเด่นเอา
หางตัดเล่นเอาเนาะค่ะเนาะ
คันคือแต่เก่าถ้าได้ติดตามลุงโปนี่ก็คือเขาเนาะ
อืม
แม่นค่ะ
ผีปูกับผีอิหยังก็เพิ่นมานำกันเสี่ยวเพิ่นเนาะ
เสี่ยวเพิ่น
เสี่ยวเพิ่นมานำ
เสี่ยว
เออ
กัน
ค่ะ
แต่ว่าเลขของเพิ่นเขาได้ค่ะเพิ่นมานำกัน
แม่น
งวดก่อนเพิ่นมาแข่งกันเลขไผสิดีกว่ากัน
เออ
แข่งกันบอกเนาะ
<laughs> แข่งกันบ่
แข่งกันบอกมางวดนี้เพิ่นได้แข่งกันบอกบ่
อืม
เออเพิ่นก็แข่งกันบ่คือเก่านั่นล่ะ
อืมก็แข่งกันบอกคือเก่า
ค่ะ เพิ่น
งวดที่แล้วนั้นพ่อใหญ่ปู่ตามาผู้เดียว มาโค้งสุดท้าย
อ๋
มาบอก
อ๋อ
อ
อีก
มันก็แปลกแต่ว่าบ่ได้มาติดตามที่มาติดตามนั่นเพิ่นมาผู้หนึงเนาะ
ค่ะ เพิ่นมาคนเดียว
อืม
แต่ว่าเสี่ยวเพิ่นบ่ได้มา
เออเพิ่นมาคนเดียว
แม่น แต่ว่าเที่ยวนี้มาทั้งสอง
บ้านเพิ่นมาทั้งสอง
ค่ะโค้งสุดท้ายนี่ลุงปอฝันนี่เพิ่นมาอีกแม่นบ่
มาอีก
เพิ่นเปลี่ยนกันมา
เออเพิ่นก็มาบอกหกสี่โดด
โอ้
มามาคือแขนแท้น้อวะ
ค่ะหกสี่เลย
เออ เดี๋ยวเขาก็ไปตักแล้วเอาโดด <laughs> แบบบ่กลับ
อื ม แบบบ่กลับเนาะค่ะเนาะ
เออโอ้ย
ต้องกลับเนาะ
เออ
ค่ะ
โอ้ยห้องกากๆเลยดอกนะ
อืม
ค่ะ ต้องกลับต้องหมุน
เออ กลับเอาละหมุนอยู่ในหันละ
ค่ะ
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 มาสองคนถ้าเพิ่นมาสองคนยามใดนี่บ่าแม่นจังอยู่เนาะ
กันเด็กเพิ่นให้ อืมว่าสิเข้าอยู่นั่นน่ะ
บ่าแม่นถือนำคักอยู่ เพราะว่าเก้าศูนย์สี่นี่หรือมักเก้าสี่ก็ให้หมุนเอาสิบ่
ก็เพิ่นหมุนเอาให้มันหมุนเล่น
เออหมุนเอาหมุนเอาหมุนเด่นอยู่หั่นน่ะ
เก้าสี่สี่ศูนย์เก้าศูนย์สิเนาะ
ค่ะ
เออ
สามหาหนึ่งนี่ก็ให้หมุนเอา
สามห้าหนึ่ง ให้หมุนเอา
เออหมุนเอาอยู่หั่นน่ะ
เจ็ดเก้านี่ก็งามเนาะ
ก็
เออ
เจ็ดกะเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดงาม
เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดนี่
แม่นเก้า
อยู่
ก็งามค่ะ
เจ็ด
อืม
ให้เพิ่นกลับก็ได้
หาหนึ่งก็งามอยู่
หาหนึ่งหาหนึ่งก็งามถ้าให้ลุงโปนี่เลือกมักนี่มักตัวใด
มักตัวใดนี่
มักหาหนึ่งกับอันเก้าเจ็ด
อื
หาหนึ่งกับเก้าเจ็ดวงเลยเนาะ
ม
เออวงโดดกันเลย
หาหนึ่งกับเก้าเจ็ด
อ่ะเอา ปากกามาวงนี่
แต่ว่าก็พิจารณาเนาะเพราะว่าเป็นไห้แค่แนวทางเพิ่นก็มางวดที่ผ่านไปนั่นเพิ่นมาเปลี่ยนตากันมา
อืม อ่า
เพราะว่าผีปูนี่มามานี่มาสามเทื่อแต่พัดมาเอาลุงโปเนาะ
อืม
ค่ะ
มาสามเทื่อ
เราก็เที่ยวมาซั่นตั่ว
เพิ่นเที่ยวมาเนาะ
อืม
ค่ะเขา
บ่งไว้
เรียกของเพิ่นกับเขาเนาะเพิ่นมาเนาะ
อืม
ค่ะ
เพิ่นมาสองคนเพิ่นแต่ว่าบ่ได้มาติดตามอีกก็ว่าเขาเพิ่นผันบ่มาพร้อมกันเนาะเพิ่นเปลี่ยนตากันมา
เออบ่มาพร้อมกัน
แต่ว่าเที่ยวนี้มาทั้งสอง
มาทั้งสองมาเบิดหมู่เพิ่นเสี่ยวเพิ่น
ค่ะ เสี่ยวเพิ่นมานำกัน
ของไผล่ะเนาะสิเข้าเนาะ
ค่ะ
สองเฒ่า
สองเฒ่าเพิ่น
เพิ่นเพิ่นแข่งกันบอกเนาะ
เออแข่งกันบอก
ผีปูกะผีอิหยังก็
ปู่ตา
ผีปูตาเออ
ปู่ตา
เออ
ผีปูกับปูตามานำกัน
เสี่ยวเพิ่น
อืมเสี่ยวที่ปู่กับปู่ตา
เออ
เพิ่นเป็นเสี่ยวกันนี่เนาะ
เพิ่นเป็นเสี่ยวกัน เฒ่าปู่นั่นเลาก็เป็นข้าวจ้ำแต่กี้
อืม เป็นข้าวจ้ำ
เออแม่ข้าวจ้ำมันก็เป็นเสี่ยวกัน
ปู่น่ะเป็นข้าวจ้ำ ปู่ตานี่ก็เป็นปู่ตา
เออ ปู่ตาเจ้าบ้าน
เป็นเจ้าบ้าน
เออ
อืม แปลว่าเสี่ยวกัน
เดียนสิแจ้งนี่ห้วยเลาะบ้านหมาเห่าแซวนั่นติ
อ๋อ
ปู่ตาผู้นี้
ผีปู่แล้วก็ผีปู่ตา
มันมันน้ำปูเนาะ มันมานนำลุงปอเพราะว่าลุงปอนี่เราได้เล่าประวัติงวดงวดที่ถือก็ได้เล่าประวัติแนวนี่เนาะ
อืม อืม
อืม
แต่ว่าคันคนเขาบ้านมาบ่ดีบ่งามจังซี่หมาเฮาแซวไว้บ่เพิ่นออกรักษาแม่นบ่
อืม
เพิ่นออกรักษา
ให้อยู่เย็นเป็นสุข
เออ
ค่ะ
แต่กี้ข้อยเป็นเด็กน้อยเนาะ แล้วเพิ่นญาติกันกับแม่ เพิ่นเอาเมือนอนนำพู้นบ้านปู่พู้น
อืมอืม
ค่ะ
ญาติกัน
อืม
บัดนี้ยามเด็ดกินแจ้งนี่หมาเห่าได้
อืม
เห่าเลาะบ้าน ฮอดส้นบ้านแล้วเพิ่นก็โง่มา โง่มาหาบ้านปู่
อืม
บ้านปู่หน้าบ้านเพิ่นมีกกขามใหญ่
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็สิเห็นกันตั่วเพิ่นก็ลงไป อั่น เว้ากันพุ่มอยู่
อืม
ค่ะ
พ่อปู่นั่น
ค่ะ
พ่อปู่นี่แปลว่าเขาจำเลยเนาะ
บ่ปู่ข้อย
ปูปู
ปู่ของข้อย ตัวนั้นปู่ตาผู้หนึ่งต่างหาก
แบบว่า
โอ้ผู้หนึ่งโอ้
แม่ของพ่อเนาะ
อืม
เออ
พ่อของแม่
อืมอืม คนละคนเนาะ
เออ
ค่ะตัวนี้ก็
คนละคน
เจ้าบ้านเจ้าที่เพิ่นรักสมรักษาที่เพิ่นมาให้นี่เนาะ
อืม
ค่ะ แต่ว่าก็ให้ไปตัดเอาหมุนเอาคือลุงปอว่านี่ล่ะเนาะ
ค่ะ ให้ท่านผู้ชมมาตัดหมุนเอา
ตัดหมุนเอาอยู่หั้นแหล้ว
ค่ะ เรื่องราวความฝันของลุงปอมีหยังเพิ่มอีกบ่ค่ะ
ค่ะ
ก็บ่มีแหล้ว มีความฝันก็เท่านั้นล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
บ้านเลขที่ที่เพิ่นมาหานี่ก็
สำคัญอยู่ว่าจัก
โอ้ย มันสิ
ก็ให้เพิ่นบอกใส่เอาแล้วแต่
สิมาอยู่บ่
เบา
เพิ่นสิอันนี้เออ
เบาใส่ตัวใด
มันก็หนึ่งศูนย์เจ็ด
หนึ่งศูนย์เจ็ด
หนึ่งศูนย์เจ็ด
มันสิมาอยู่บ่
บ่แน่แล้วเนาะ
กะกะบ่ได้เขียนเนาะกะให้เบาใส่เอาหนึ่งศูนย์เจ็ด
หนึ่ง หนึ่งศูนย์เจ็ดเนาะบ้านเลขที่ค่ะ
ค่ะ
เออ หนึ่งศูนย์เจ็ด
ค่ะ ขอบคุณสำหรับแนวทางค่ะขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
เออ
คลิปนี้มาสรุปตัวเลขของลุงปอค่ะ
ะ
ค่ะลุงปอนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันเห็นผีปูกับผีปูตาเนาะค่ะ มานํกันเพิ่นเป็นเสี่ยวกันเพิ่นว่าเนาะค่ะ มาบอกเลขลุงปอค่ะ ผีปูบอกเก้าศูนย์สี่ค่ะผีปูตาบอกสามห้าหนึ่งกับเก้าเจ็ดค่ะหนึ่งศูนย์เจ็ดนี่เป็นบ้านเด็กทีเพิ่นค่ะหนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดให้ท่านผู้ชมมาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮ่งเฮ่งปังปัง ไปกับความฝันของลุงปอเนาะค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังค่ะ ค่ะถ้ายังบ่ท่านกดติดตามเจคำขอฝากช่องเจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ ถ้ามีแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใด เจคำสามตัวเต็งสิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ